มหาสารคาม ดินแดนแห่งสะดืออีสาน DBD สัญจรวันนี้ พาทุกคนมากันที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อติดตามคณะรองอธิบดี กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ คุณสถาพรร่วมนาพยา ซึ่งได้พาคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ และเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ ลงพื้นที่เยี่ยมชมกิจกรรม ส่งเสริมเส้นทางตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนครั้งที่ 2 มหาสารคามมีดี และพูดคุยกับผู้ประกอบการ ซึ่งจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เราไปติดตามกันเลยค่ะ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยก็มุ่งเน้นที่จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาธุรกิจชุมชนที่เราลงพื้นที่มหาสารคามวันนี้นะครับก็นำอินฟลูเอนเซอร์นำสื่อมวลชนนักแสดงต่างๆนะครับมาช่วยในการส่งเสริมเส้นทางการตลาดสินค้าชุมชนซึ่งจังหวัดมหาสารคามก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีสินค้าเด่นๆหลายอย่างแต่วันนี้เราเจาะไปดู3แห่งด้วยกันนะครับก็ตั้งแต่กลุ่มที่ผลิตผ้าขาวม้าเป็นชุมชนที่ผลิตผ้าขาวม้าอำเภอแกดำไม่ใช่เพียงแต่ผ้าขาวม้าอย่างเดียวนะครับผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับนักแสดงต่างๆ แห่งที่2นะครับก็เป็นอำเภอกันทรวิชัยซึ่งเป็นกลุ่มที่ผลิตอาหารแปรรูปพื้นถิ่นนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของมหาสารคามอย่างเช่นปลาร้าทรงเครื่องน้ำแกงขนมจีนซึ่งแปรรูปมีมาตรฐานแล้วก็รสชาติดีมากก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นแล้วก็แห่งที่3ก็จะเป็นเสื่อกกของทองใบเต่างอยนะครับเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะครับไม่ใช่ว่าเพียงแต่เสื่ออย่างเดียวมีผลิตภัณฑ์ทั้งกระเป๋ามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะเกิดประโยชน์ใช้สอยเยอะนะครับ มีหลายอย่างนะครับอย่างแรกคือการช่วยเหลือกันของกลุ่มมีผู้นำที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็มีสมาชิกที่มีฝีมืออย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของการทำผ้าขาวม้าก็มีการแบ่งกันเชี่ยวชาญเฉพาะด้านซึ่งเกิดผลให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมามีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด เรามีแนวทางในการสนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการชุมชนตั้งแต่หนึ่งก็คือให้ความรู้อย่างเช่นความรู้ด้านการคิดต้นทุนการคิดราคาต่างๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการตลาดออนไลน์2ก็คือนำผู้เชี่ยวชาญต่างๆมาชี้แนะอย่างกลุ่มผู้ประกอบการเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นไปตามความต้องการของตลาดที่แท้จริงนะครับ3ก็คือพยายามสร้างการรับรู้ผ่านอินฟลูเอนเซอร์หรือผ่านสื่อมวลชนหรือส่งเสริมการตลาดไปยังแหล่งตลาดต่างๆไม่ว่าจัดงานแสดงสินค้าหรือนำไปจำหน่ายยังสนามบินหรือห้างสินค้าต่างๆเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้สินค้าของชุมชนเราเนี่ย ขยายตลาดได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ
เป็นประธานกลุ่มของวิสาหกิจชุมชน พัฒนาชุมชนสะพานไม้แกดำภายใต้แบรนด์ลายทอแกดำค่ะ สินค้าที่ผลิตมาจากผ้าขาวม้า เรานำมาจากชุมชนหมู่บ้านเราเอง เรามาแปรรูปให้มันเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนของเรา ก็จะมีพวกหมวกกระเป๋า กางเกง กระโปรง เสื้อของ gift shop พวกนี้ค่ะ จุดเด่นเนี่ยค่ะคือที่เรามาแปรรูปนี่คือเราจะทำเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเราเลย อาจารย์จากมมสมาออกแบบลายให้มาออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ว่าเราต้องออกมาแบบไหนลักษณะไหนอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อทางไลน์ทางออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะ สั่งมากสั่งน้อยเราส่งได้นะคะ เบอร์โทรติดต่อก็ 082-352-9596 ถ้านึกถึงอีสานให้นึกถึงมหาสารคาม ถ้านึกถึงผ้าขาวม้างามๆให้นึกถึงลายทอแกดำเด้อค่ะ
เจ้าของแบรนด์อิหลาคำแพงค่ะ เริ่มแรกที่เริ่มทำธุรกิจนี้ก็คือเรามีน้ำปลาร้าซึ่งออกมาหลายรสตามความชอบของแต่ละคน แต่เมื่อทำออกมาแล้วเรามองดูว่าการตลาดของน้ำปลาร้าน่ะมันมีการแข่งขันดุเดือดมาก ก็เลยได้ค้นคิดผลิตภัณฑ์ที่เป็นผงขึ้นมา ซึ่งมีส่วนผสมของปลาร้าด้วย เรามาประกอบอาหารได้ง่าย ก็จะมีพวกแกงผงอ่อมนะคะ แล้วก็น้ำยาขนมจีน แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องหรือที่บ้านเราอีสานเรียกว่าปลาร้าบอง น้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องของเราหรือที่เรียกว่าปลาร้าบอง เป็นปลาร้าปรุงสุก ปรุงสุกแล้วกรรมวิธีจะไม่เหมือนกับเจ้าอื่น ถ้าได้ชิมแล้วจะรู้ว่ามันแตกต่าง อันนี้จะอุดมไปด้วยแคลเซียม เราเน้นสุกสะอาด แล้วก็วัตถุดิบที่มีคุณภาพดีต่อคนรับทานด้วย อันนี้แม่ขายที่ท็อปที่กำลังขึ้นไปที่ท็อปเดลี่ด้วย
เป็นประธานกลุ่มของเสี่ยกกทองใบเต่างอยอยู่ที่บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ สินค้าของแม่ในกลุ่มของเสี่ยกกทองใบเต่างอยนะคะ จากเสี่ยหนึ่งผืนนะคะ เราทอเสี่ยออกมาผืนหนึ่งก็เริ่มต้นคือ300 บาท แต่พอเรามาทำเป็นแปรรูป เสื่อหนึ่งผืนสามารถทำเงินได้ไม่ต่ำกว่า 2,500 หรือ 3,000 สินค้าของแม่ในกลุ่มของเสี่ยกกทองใบเต่างอยตัวอย่างนะคะคือว่าอันนี้คือกระเป๋าเสี่ยกกก็หมายถึงว่ากระเป๋าหกเหลี่ยม หรือทรงฟักทองนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าคุณนายน้อยค่ะ คือจุดเด่นของสำหรับกลุ่มแม่นะคะ คือสินค้าเสี่ยกก อายุการใช้งานก็คือ 5-10 ปี การดูแลรักษาของเราก็คือว่ามันพึงแดด แล้วก็เก็บไว้ในที่ไม่ให้มีความชื้น สินค้าของเราก็จะขายอยู่ที่ร้าน แล้วก็จะออกบูธแล้วก็งานที่หน่วยงานราชการต่างๆ ปัจจุบันนี้ก็คือตอนนี้อยู่แจ้งวัฒนะศูนย์ราชการ ถ้าออนไลน์ก็มีค่ะ Lazada ก็ Shopee
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการลงพื้นที่เยี่ยมชมกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางตลาด ผลิตภัณฑ์ชุมชนครั้งที่ 2 มหาสารคามมีดีในครั้งนี้ บอกเลยว่านอกจากจะได้ติดตามภารกิจดีๆ ของทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรายังได้เห็นผลิตภัณฑ์ดีๆ สินค้าแปรรูปเยอะแยะมากมาย ศักยภาพแบบนี้มั่นใจได้เลยว่า ผลิตภัณฑ์จากเหล่าผู้ประกอบการจังหวัดมหาสารคาม จะเติบโตในตลาดได้อย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการติดตามความเคลื่อนไหว หรือข่าวสารจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สามารถติดตามได้ที่ YouTube และแฟนเพจกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เลยนะคะ แล้วในครั้งหน้าเราจะสัญจรไปกันที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ